ไปยัง สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ iHAVECPU ครับ วันนี้ผมเปา iHAVECPU เจอกันเหมือนเดิมครับ สิบเอ็ดโมงสี่สิบ เรียบร้อย iHAVECPU ส่งมา หกสิบ เครื่องนะครับ ดังนั้นเนี่ย อย่างที่บอกผมเองก็พยายามที่จะไลฟ์ให้ครบทุกเครื่อง ไปต่อเลยนะ พูดต่อหรือเริ่มใหม่ โอเคนะครับ วันนี้ก็คือเลือกเข้ามา สี่ เครื่อง ห้า เครื่องตรงนี้นะครับ ก็คือเลือกเข้ามาดูนะครับ แต่ว่าเครื่องอื่นๆที่ผมอาจจะไม่ได้ไลฟ์สดทุกวันนะครับ ก็ยังสามารถที่จะส่งตามปกติอยู่ตรงนี้ เครื่องพร้อมจอตรงนี้อย่างนี้นะครับ เครื่องพร้อมจอเมาส์คีย์บอร์ด Wi-Fi อะไรอย่างนี้ไปทั้งหมดเลย เครื่องพร้อมจอจะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับ โซนตรงนี้แพ็คอย่างดีอยู่แล้วตามมาตรฐานของ iHAVECPU นะครับ กล่องอุปกรณ์ทุกอย่างของใหม่ทั้งหมดประกัน สาม ปีเต็มก็คือประกัน สาม ปีเต็มกล่องอุปกรณ์ทุกอย่างลูกค้าจะได้ไปด้วยเองนะครับว่าคีย์บอร์ด Wi-Fi Wi-Fi อะไรอย่างนี้ได้ไปทั้งหมดเลยอย่างนี้นะครับจอเข้าใหม่อยู่ทางนู้นพวก แอล จี จี เอ็น หกร้อย หรือว่าตัว เอ็ม เอส ไอ ยี่สิบเจ็ด ซี คิว โฟร์ นะครับก็เข้าใหม่เรียบร้อยแล้ว รถไปส่งกรุงเทพมีนะครับอย่างวันนี้ประกอบไปรามอินทราสิบ กว่าเครื่องก็คือหมายความว่าลูกค้าสั่งแบบออนไลน์นะครับลูกค้าสั่งมาใน Facebook แล้วก็เลือกไปรับเองที่รามอินทรามัดจงมัดจำหรือว่าจะโอนเต็มก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าจะไปทางไหนนั่นเองโอเคป่ะ โอเคนะครับเลือกเองเลือกได้ว่าจะไปรับเองหรือว่าจะให้จัดส่งแบบออนไลน์ก็ได้คือข้างหลังที่ผมแพ็คอยู่นี่คือออนไลน์ทั้งหมดนะครับมีคำถามว่าผมเองส่งออนไลน์ไหมคำตอบคือส่งออนไลน์เช่นกันแล้วกันนะครับประมาณนี้เหมือนกันหมดทุกอย่างฝาก iHAVECPU ทุกช่องทางด้วยอยากผ่อนชำระบัตรเครดิตเก็บเงินปลายทางโอนเงินเต็มจำนวนได้หมดทักไปที่ inbox Facebook ได้เลยแล้วกันไปดูเครื่องสวยๆกันวันนี้มีเครื่องอะไรบ้างฮะสำหรับเครื่องสวยๆวันนี้มีให้ดูแบบ เขาเรียกว่าอะไรครบนะครับทั้ง Intel Stock Cooler รวมถึงพวกชุดน้ำระบบปิดแล้วก็ชุดน้ำระบบเปิดนั่นเองซึ่ง ต่างคนต่างชอบ บางคนชอบขาวล้วนบางคนชอบดำล้วนอย่างนี้ก็ได้หมดนั่นเองนะครับอย่างนี้ผมเปิดด้วยเครื่องแรกเออเครื่องนี้เลยดีกว่าเครื่องแรกนะครับเครื่องที่แม็กที่สุด ในการไลฟ์วันนี้ แปดหมื่นเจ็ดพัน นะครับประมาณ แปดหมื่นเจ็ดพัน เครื่องนี้มาในแนวโทนสีขาวตัดกับการ์ดจอที่เป็นสีดำเมนบอร์ดผมหาขาวได้ที่สุดเท่านี้ครับถ้าขาวกว่านี้อาจจะต้องไป เอ็น แซด เอ็กซ์ ที เอ็น เจ็ด หรือไม่ก็พวก พวก ASRock ที่เป็น Steel Legend แต่ตัวนี้เป็นเมนบอร์ดสีขาวคือ ASUS Prime แซด ห้าเก้าศูนย์ พี ตัวนี้จะไม่มี อาร์ จี บี นะเท่าที่ดูไม่มี อาร์ จี บี แต่ว่า Heat Sink ระบายความร้อนที่ภาคจ่ายไฟนั้นครบพอสมควรภาคจ่ายไฟมีให้ครบครับเปิบเปิบตรงนี้ทั้งหมดเลยแล้วมาในแนวโทนสีขาวเคสเป็น Corsair สี่พัน เอ็กซ์ Corsair สี่พัน เอ็กซ์ คือตัวซีรีส์ที่สูงที่สุดมีให้เลือกสีขาวสีดำแต่แถมพัดลม Corsair เข้ามา สาม ตัวคือ Corsair Corsair เอส พี หนึ่งสองศูนย์ จำนวน สาม ตัว นี่ หนึ่ง สอง สาม ตัวนี้นะครับในงบประมาณ แปดหมื่นเจ็ดพัน แถมเสื้อไซส์ L ของ iHAVECPU แปดหมื่นเจ็ดพัน เป็น Intel Core ไอ เจ็ด สิบเอ็ด เจ็ดร้อย เค แปด Core สิบหก Thread Turbo ห้า กิก ตัวที่แรงที่สุด Unlock เรียบร้อย จับคู่กับเมนบอร์ด ASUS Prime แซด ห้าเก้าศูนย์ พี RAM เป็นขนาด สิบหก กิก จาก Corsair Vengeance อาร์ จี บี Pro นะครับ bus สามพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์ขนาด สิบหก กิก ใส่ สอง ตัว Dual Channel ยังมีพื้นที่ให้สำหรับการใส่ แรมรองรับ แรมในอนาคตเพิ่มเติม การ์ดจอจะเป็นตัว Galax GeForce rtx สามศูนย์แปดศูนย์ ตัว เอส จี มี One Click Booster ด้วย สิบ กิก จี ดี อาร์ หก เอ็กซ์ ซึ่งหมายความว่าเขามีพัดลมเล็กๆ เพิ่มขึ้นมา สาม พัดลมตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม แล้วมีพัดลมตัวเล็กๆ ตัวที่ สี่ ขึ้นมาด้วยนะครับ NVMe ทู ดับเบิลยู ดี Black เออ ดับเบิลยู ดี Blue ขอโทษ ดับเบิลยู ดี Blue เอส เอ็น ห้าห้าศูนย์ ขนาด ห้าร้อย กิก Read Speed สองพันสี่ร้อย เมกตบท้ายด้วย Hard Disk Drive หนึ่ง เทราไบต์ Power Supply เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ ชุดน้ำสีขาวเช่นกันคือ Silverstone พี เอฟ สองสี่ศูนย์ ชุดน้ำ สอง ตอน สองร้อยสี่สิบ มม ผมเซตไฟให้เป็นสีขาวตามที่ลูกค้าขอนั่นเองนะครับ สามารถที่จะเซตไฟได้รวมถึงถ้าอยากปรับเองก็ปรับผ่านโปรแกรมจากเมนบอร์ดได้หมดเลย ซึ่งที่ค้ำการ์ดนี่มาจากการ์ดจอเอ่อแถมมาจากการ์ดจอก็สามารถแถมเอ่อเปลี่ยนไฟได้นะครับ แรมชุดน้ำอะไรอย่างนี้มาในโทนเดียวกันหมดตรงนี้นะครับ กลับกันถ้าเป็นสีขาวอีกเครื่องหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นสีขาวอีกเครื่องหนึ่งเราอาจจะลดงบลงมาตรงนี้ เอาไว้เล่นเกมโดยเฉพาะเมื่อกี้มันเป็น ไอ เจ็ด เนาะ ไอ เจ็ด เจ็ดร้อย เค แต่ว่าครั้งนี้เราลองกดลงมาเหลือประมาณสัก หกหมื่นห้าพัน หกหมื่นสี่พัน ไม่ใช่ดิแป๊บนึงนะ ขอดูก่อนครับ เอ่อหกหมื่นห้าพันอ่ะ ถ้า หกหมื่นห้าพัน ประมาณนี้ เคสจาก Corsair สี่พัน เอ็กซ์ ตัว สาม พัดลม จะกลายเป็น Corsair สี่พัน ดี Airflow นั่นเอง Airflow ข้างหน้าก็จะเป็นฉลุอย่างนี้แล้วเป็นโทนสีขาวทั้งหมด ซี พี ยู เป็นตัวที่แรงที่สุดของ Intel Core ไอ ห้า คือ Intel Core ไอ ห้า สิบเอ็ด หกร้อย เค นั่นเองนะครับ แปด Core สิบหก Thread ตัวที่แรงที่สุดดังนั้นเนี่ย อย่างที่ผมบอกไปถ้าเอาไปทำงานอย่างอื่นด้วยแนะนำ ไอ เจ็ด สิบ เจ็ดร้อย เอฟ เพราะมันราคาใกล้ๆกัน แต่ถ้าจะเล่นเกมอย่างเดียวไป ไอ ห้า สิบเอ็ด หกร้อย เค เพราะว่า Single Core เขาสูงกว่าคะแนน Single Thread เขาสูงกว่านั่นเอง ซึ่งเกมเขาจะเน้นไปที่ Single Thread ซะมากกว่า คือเน้น Gigahertz ในการทำงานมากกว่า Core และ Thread มากกันเถอะมากกว่าจำนวน Core และ Thread นะครับ เมนบอร์ดรุ่นเดียวกันคือ ASUS Prime แซด ห้าเก้าศูนย์ พี ชุดน้ำเหมือนกันเลย แต่เป็น Silverstone เหมือนกันแต่ต่างกันที่ขนาดของหม้อน้ำ ตัวนี้หม้อน้ำ สาม ตอน สามร้อยหกสิบ มม จาก Silverstone พี เอฟ สามหกศูนย์ ดับเบิลยู ครับ หม้อน้ำ สาม ตอนนะ เห็นอย่างนี้เหมือนจะ สอง ตอนแต่จริงแล้วมันทะลุลงไปข้างล่าง สาม ตอน พัดลม สาม ตัวในการที่จะระบายความร้อน แรม สิบหก กิก จาก Corsair Vengeance อาร์ จี บี Pro เอส แอล สิบหก กิก บัส สามพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์ การ์ดจอเป็น Zotac Gaming GeForce rtx สามศูนย์หก ศูนย์ Thermal แล้วก็ตัว Storage สามศูนย์หกศูนย์ ก็คือเล่น สอง เค ได้ทุกเกม สองศูนย์เจ็ดศูนย์ Super อยู่แล้ว ตัว Storage ตรงนี้เป็น Solid State เป็นของ AdLink เอส เก้าสิบสอง คิว แอล ซี นะครับซึ่งหมายความว่าเป็นขนาดหนึ่งเทราไบต์แล้ว read speed เขาไม่แย่นะครับ สี่พันเจ็ดร้อย เมก ซึ่งหมายความว่ามันทะลุ Gen สาม มาแล้ว เพราะ Gen สาม มันจะตันที่ สามพันสี่ร้อยสามสิบ ถ้า Gen สี่ จะตันประมาณตอนนี้ล่าสุดประมาณ เจ็ดพัน เมก แต่ตรงนี้ประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย เมก ก็คือก็แรงพอสมควร มี เอส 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 ดี สี่ร้อยแปดสิบ กิก แล้วก็เคสนั้นถูกเพิ่มพัดลมให้มันเต็มด้วย นี่คือเต็มช่องเลยพัดลมทั้งหมด หก ตัว พัดลมหม้อน้ำสามตัว พัดลมแต่งอีก สาม ตัว จาก Cooler Master ตัว Sixty Four หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ อาร์ จี บี White Edition ตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นสีขาวอย่างนี้เลย หรือว่า คือแล้วแต่คนชอบจริงๆครับ ถ้าเป็นในโทนสีดำนะครับ ในโทนสีดำในงบขึ้นมาสัก เจ็ดหมื่นสี่พัน นะ สมมติอันนี้ หกหมื่นห้าพัน อันนี้ เจ็ดหมื่นสี่พัน เคส Tsunami Protector หนึ่งสองหกสอง ซี พี ยู เป็น Intel Core ไอ เจ็ดสิบ เจ็ดร้อย Mainboard เป็น แซด ห้าเก้าศูนย์ Gaming Carbon Wi-Fi จาก เอ็ม เอส ไอ เป็นลายคาร์บอนอย่างนี้ โลโก้มังกร แล้วก็มีไฟ อาร์ จี บี Heat Sink ระบายความร้อนที่ภาคจ่ายไฟสวยนะครับ สวยงามจริงๆ แล้วก็แรมเป็นสีดำ สามสิบสอง กิกจาก Corsair Vengeance อาร์ จี บี Pro เอส แอล การ์ดจอ ความแรงน้องๆ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ คือ สามศูนย์หกศูนย์ Ti แปด กิก จี ดี ดี อาร์ หก นั่นเองครับ นี่ จบเรียบร้อย Power Supply หกร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus Bronze ตัวปกติ ดับเบิลยู ดี Black เอส เอ็น เจ็ดห้าศูนย์ นี่คือ storage ที่ผมบอกไปนะครับ นี่คือตันที่สุดที่ Gen สาม ก็คือ สามพันสี่ร้อยสามสิบ ดับเบิลยู ดี Black เอส เอ็น เจ็ดห้าศูนย์ ถ้าจะเอาแรงกว่านี้ก็คงเป็น เอส เอ็น แปดห้าศูนย์ ที่ rate อยู่ที่ เจ็ดพัน เมกนั่นเองนะครับ เอส เอส ดี หนึ่ง เทราไบต์จากตัว Seagate Barracuda คิว วัน นะครับ น่าจะครบทั้งหมด เจ็ดหมื่นสี่พัน พัดลมเคส เจ็ด ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ชุดน้ำ สอง ตอนจาก Cooler Master Master Liquid เอ็ม แอล สองสี่ศูนย์ แอล วี ทู เอ อาร์ จี บี ก็คือว่าเจ้าชุดน้ำเนี่ย ถ้าไม่ได้เน้นอะไรมากมาย ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ถ้าคนไม่อยากได้เอาไปเอา Corsair ไปเอา อี เค ตรงนี้โอเคนะครับ ถ้าชุดน้ำระบบเปิด ชุดน้ำระบบเปิดจะเป็นแบบนี้ นี่คือ Tsunami ตัว Glorious สีขาวนะครับ แล้วแต่คนชอบจริงๆนะ ประมาณ หกหมื่น กว่าบาท หกหมื่น กลางๆ ไอโอ้อันนี้รวมจอด้วยนี่หว่า ไม่ถึง หกหมื่น ครับ อันนี้ถ้าตัดจอออกครับ ผมขอดูก่อนนะครับ ห้าหมื่น ปลายดิ ห้าหมื่น กลางดิ ห้าหมื่น กลางด้วยซ้ำไป เพราะว่าเขาเขารวมจอ ถ้ารวมจอมัน หกหมื่นเก้าพัน Tsunami ตัว Glorious สีขาว Glorious White สีขาว ไอ เจ็ดสิบ เจ็ดร้อย เมนบอร์ดเป็นตัว ASRock บี สี่หกศูนย์ Steel Legend ไอ เจ็ด คือ แปด Core สิบหก Thread RAM ใช้เต็มๆ สี่ ตัวจาก Zotac ตัว Twist แปด กิก สี่ แถวไป สามสิบสอง กิก การ์ดจอเป็น หนึ่งหกหกศูนย์ Super นะครับดังนั้นมันจะหนักข้อไปที่ชุดน้ำ Power Supply เป็น เอฟ เอส พี ครับ เอช วี Pro หกร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus ชุดน้ำ สาม ตอน สองร้อยสี่สิบ มม หม้อน้ำ สอง ตอนอยู่ตรงนี้ครับ ปั๊มน้ำปั๊มขึ้นไปตรงนี้ปุ๊บ ผ่าน Flow Indicator ไหลเข้า ซี พี ยู น้ำเย็นระบายความร้อนที่ ซี พี ยู น้ำร้อนไหลออกมานี่เข้านี่ระบายความร้อนหม้อน้ำออกมาตรงนี้กลับเข้าสู่ถังพักน้ำอย่างนี้นั่นเอง ปิดท้ายกันด้วยเครื่องที่เน้น performance เป็นหลักคือเขาไม่ได้สนใจว่าเคสเขาจะเป็นแบบไหน เขาไม่สนใจว่าชุดน้ำเขาจะเป็นยังไง คือเขาเน้นที่ความแรงของเครื่องเน้น performance เป็นหลักคือเขาใช้ heatsink เดิมๆนะครับ อย่างเครื่องนี้รวมจอ Samsung ยี่สิบสี่ นิ้ว หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์กับ Samsung ตัว ซี จี อาร์ ห้า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์จอโค้งด้วยก็อยู่ที่ หกหมื่นสี่พัน ถ้าหักจอออกไป เฉพาะแค่เครื่องก็อยู่ประมาณสัก ห้าหมื่น ปลายๆ ถ้า ห้าหมื่น ปลายๆ ก็คือจะเป็นเคสแบบปกติคือ Antec เอ็น เอ็กซ์ สองสองศูนย์ และเป็นเน้น performance ก็คือเน้นในส่วนของ ซี พี ยู อย่าง ซี พี ยู ตัวนี้คือ เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ นะครับ เป็น Ryzen ห้า แต่ว่าเป็น Ryzen ห้า ที่แรงที่สุดตอนนี้ ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ สี่จุดหก กิกะเฮิรตซ์ Max Boost หก Core สิบสอง Thread Turbo All Core ล่อไป สี่จุดสาม ครับ เมนบอร์ดเป็น Gigabyte บี สี่ห้าศูนย์ เอ็ม เอส ทู เอช RAM เห็นอย่างนี้คือเต็มๆ คือ สามสิบสอง กิก bus สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับ สามสิบสอง กิกจาก เอ็กซ์ แอล อาร์ แปด ประกัน Lifetime โดลคูอย่างนี้ครับ แล้วก็การ์ดจอจะเป็น Gigabyte เอ เอ็ม ดี Radeon หกพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ ที Support ทู เค RAM สิบสอง กิก พี ซี ไอ อี Gen โฟร์ อาร์ จี บี Fusion สองจุดศูนย์ ตรงนี้ก็คือเอาไปเล่น สอง เค ได้ความแรงประมาณไหน สามศูนย์ศูนย์ Ti สามศูนย์เจ็ดศูนย์ ครับ Power Supply Corsair ซี เอ็กซ์ เจ็ดห้าศูนย์ เอ็ม ครับ Semi Modular ถอดสายได้บางเส้น เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus Bronze ประกัน ห้า ปีแบบนี้ แล้วก็ตัว Storage จะเป็นตัว เอ่อ เอ็กซ์ พี จี เอส เอ็กซ์ หกพัน Pro ครับ เป็นตัวนี้เป็น เอ็ม ดอท ทู เอ็น วี เอ็ม อี ครับ Read Speed น่าจะ สามพันสี่ร้อยสามสิบ นะถ้าผมจะไม่ผิดเนาะอ๋อ สองพันหนึ่ง ครับ ขอโทษที สองพันหนึ่ง ก็คือเป็นตัวเริ่มต้นนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยอย่างที่บอกฮะ จะเครื่องเน้น performance อย่างนี้ก็ได้ หรือว่าจะเอาสวยๆ จบๆ ขาวๆ เน้นโทนอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าจะเอาชุดน้ำระบบเปิดแบบนี้ก็ได้ ดำๆอย่างนี้ก็ได้สุดแท้แต่ลูกค้าต้องการแล้วกัน แล้วเครื่องที่ส่งออกไป บางเครื่องที่ผมไม่ได้ไลฟ์ผมเองก็ส่งตามปกตินั่นเองนะครับ มีปัญหาสงสัยตรงไหน CALL CENTER iHAVECPU ครับ หรือว่าติดปัญหาอะไรก็ตามครับ ทักไปเลยที่แฟนเพจ iHAVECPU หรือว่า ไลน์ iHAVECPU เรามีแอดมินเป็นสิบคนที่จะคอยดูแลทุกคนอยู่นั่นเองนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้าขอบคุณทุกคนที่ติดตาม iHAVECPU ครับ สวัสดีครับผม